สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอลเชิญยิ้มตามจนเจอโพสต์ให้โอกาสหากไม่ติดต่อกลับเพื่อขอขมาอาจมีคนไปหาก่อนผมกรณีที่ทางของบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ร่ายยาวด้วยความไม่พอใจหลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ดูถูกเหยียดหยามการจัดงานศพของโรเบิร์ตสายควันซึ่งเขาได้โพสต์ข้อความว่าจัดเมรุโซ่หรูหายอดสุดท้ายแบกโลงตากฝนมาเผาเตาวัดทะลึ่งน้ำมึงสายควันสมน้ำหน้าจนมีชาวเน็ตและแฟนคลับช่วยกันตามล่าหาตัวผู้โพสต์คนดังกล่าวซึ่งบอลได้โพสต์ข้อความว่าผมไม่ได้เอาเงินคุณมาทำแล้วไม่ได้ขอความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้ใช้คุณมาแบกลงจะเผาตรงไหนก็เรื่องของพวกเราคำที่คุณลงไม่ให้เกียรติพวกเราและคนที่เขาไปสบายคุณเอาสมองส่วนไหนคิดสมน้ำหน้าคนจากไปกูโกรธข้อความของมึงมากที่สมน้ำหน้างานคนของกูกูขอให้มึงไม่เจริญคนทำเขายังไม่บ่นมึงเป็นใครกูขอให้พี่น้องที่เขารักประนามคนอย่างมึงมึงลบทำไมขอบคุณคนที่ส่งมาครับขอบคุณที่รักพี่โรเบิร์ตมันชื่อนี้ครับรู้จุดรู้ทุกอย่างพิกัดบ้านทั้งหมดขอบคุณข้อมูลพี่น้องทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันถ้าคุณไม่ติดต่อกลับมาอาจจะมีคนไปหาก่อนผมนะครับซึ่งไม่ใช่พวกผมแต่อาจจะเป็นคนที่รักพี่โรเบิร์ตและโกรธแค้นแทนฉะนั้นแล้วคุณรีบติดต่อกลับมาด่วนเพื่อมาขอขมาขอบคุณทุกคนสำหรับข้อมูลครับขอบคุณที่ช่วยผมในครั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ